คุณวาลีสวัสดีครับไอ้หนุ่มเมืองไผ่นะหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดกับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่องค์ไหนมาแรงกว่ากันครับนะ <laughs> นะถ้าพูดถึงมาแรงกว่ากันเนี่ยนะ ไอ้ตรงนี้พูดยากจริงๆ นะพูดยากนะครับว่าใครแรงกว่าใครเพราะเบียดกัน นะเบียดกันน่าดูเลยนะระหว่างหลวงพ่อรวยมาบตาพุดกับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เนี่ยผมใช้คำว่าเบียดกัน เพราะว่าแซงกันนะแซงกันเป็นบางรุ่น นะบางรุ่นก็ขึ้นนำบางรุ่นก็ไม่นำคือแซงกันเป็นบางรุ่นนะ ก็ถือว่าเป็นเกจิที่สูสี นะมาแรงด้วยกันทั้งคู่วันก่อนนะฮะ วันก่อนท่านไปเสกที่วัดพระนารายณ์มหาราช นั่งคู่กันนะตอนแรกท่านนั่งตรงกันข้ามกันนะฮะ นั่งตรงกันข้ามกันเพราะว่าหลวงพ่อทองถึงก่อนแล้วหลวงพ่อรวยถึงที่หลังหลวงพ่อรวยมานั่งตรงกันข้ามหลวงพ่อทองเรียกหลวงพ่อรวยมานะครับนะบอกหลวงพ่อรวยให้มานั่งข้างหลวงพ่อทองนะท่านบอกว่าไงรู้ไหมฮะนะหลวงพ่อทองบอกว่าจะได้รวยทอง <laughs> อยู่ด้วยกันนะรวยทองนะหลวงพ่อทองท่านบอกครับนะรวยทองนะนั้นเนี่ยผมบอกว่าองค์ไหนแรงกว่ากันที่คุณถามเข้ามาเนี่ยนะฮะผมว่าเก็บได้ทั้งคู่นะทั้งสององค์เลย เก็บได้ทั้งสององค์เลยเพราะว่านั้นในอนาคตผมก็เชื่อว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะเอาในลักษณะที่การสร้าง ที่ นะที่มีน้อยกว่าเนี่ยในขณะเนี้ยผมว่าหลวงพ่อรวยน้อยกว่าหลวงพ่อทองนะ หลายๆคนคิดว่าวัตถุมงคลเนี่ยหลวงพ่อทองน้อยกว่าหลวงพ่อรวยจริงๆแล้วไม่จริงนะครับหลวงพ่อรวยเนี่ยเพิ่ง มาสร้างหนักๆเมื่อปีนี้เองนะครับแต่หลวงพ่อทองเนี่ยสร้างมาก่อนฮะ ตั้งแต่อยู่ชัยภูมิเนี่ยหลวงพ่อทองมีวัตถุมงคลแล้วนะผมจะบอกให้ นะตอนมาอยู่วัดบ้านไร่เนี่ยก็เพิ่งมานะเพิ่งมาแรง นะแต่จริงๆหลวงพ่อทองมีวัตถุมงคลมาก่อน นะมีวัตถุมงคลมาก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อทองเนี่ยสร้างน้อยกว่าหลวงพ่อรวยนะครับเอ้ยสร้างนะหลวงพ่อทองมากสร้างมากกว่าหลวงพ่อรวยนะครับสร้างมากกว่า แต่ ถ้าจะเอาแบบในปัจจุบันที่สูสีสูสีเนี่ยผมว่า นะเหมือนแลกหมัดนั่นแหละ นะเหมือนแลกหมัดก็คือว่า <laughs> นะบางรุ่นหลวงพ่อทองขึ้นบางรุ่นหลวงพ่อรวยขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงสององค์นี้วินาทีนี้เก็บได้นะเลือกเอาว่าท่านจะเก็บองค์ไหนนะครับแล้วผมก็ได้มีการสัมผัสบารมีของทั้งสององค์เนี่ยผมใกล้ชิดพอสมควรนะผมเห็นแล้วว่าหลวงพ่อทองเนี่ยท่านเมตตาสูงมากหลวงพ่อรวยก็เมตตาสูง นะแต่ว่าบุคลิกมีความแตกต่างนะ ถ้าใครเนี่ยไปใกล้ชิดแล้วดูเนี่ยนะบุคลิกสององค์นี้มีความแตกต่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทำไมมีความแตกต่าง มีความแตกต่างถ้าใครชอบแบบ นะสุขุมสุขุมนะ สุขุมนะฮะก็ต้องหลวงพ่อรวยนะครับนะถ้าชอบแบบนะชอบแบบนะคือสามารถที่จะพูดคุยนะล้อเล่นกับท่านได้หรืออะไรได้เนี่ยหลวงพ่อทองจะนะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นได้มากกว่านะหลวงพ่อรวยท่านจะออกขึมขึม นะท่านจะออกขึมขึมนะแต่ท่านยิ้มนะ ท่านยิ้มตลอดเหมือนกันนะยิ้มตลอดพูดคุยตลอดแต่ท่านจะออกขึมขึมกว่าหลวงพ่อทองหน่อย ถามว่าสององค์นี้นะมีความแตกต่างก็ต้องมีความแตกต่างชื่อก็แตกต่างรวยกับทอง <laughs> รวยกับทองนะเก็บได้เก็บอนาคตยังไปได้ไกลฮะนะใช่ครับ นะใช่ฮะนะชื่อดีเป็นมงคลนกกระจอกใช่ครับหลวงพ่อรวยสร้างน้อยกว่าฮะคุณ ใช่ครับหลวงพ่อทองสร้างมาตั้งแต่วัดพระบาท นะพระพุทธบาทเขาเยหอมฮะผมเคยไปกราบท่าน นะวัดนี้ครับวัดบ้านไร่ผมยังไม่ได้ไปเลยคุณทองพูนสวัสดีครับอาจารย์ทิ้งนาสวัสดีครับอาจารย์คุณโสพลสวัสดีครับอาจารย์นะคุณสตางค์ชื่องานนามมงคลชื่องามนามมงคลนั้นผมบอกนะครับว่า ผมมาคุยกับท่านเนี่ยผมบอกผมพอจะรู้เรื่องราวอะไรดีท่านไม่ต้องกลัวหรอก นะท่านไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะมาติดตามรายการนี้เนี่ยนะคนจัดนี่รู้เรื่องราวอะไรไหมรู้ประวัติพระอะไรไหมนะผมเนี่ยบอกจริงๆนะครับหลวงพ่อทองเนี่ยผมติดตามมานานแล้ว นะตั้งแต่ชัยภูมิแล้วนั้นหลวงพ่อทองสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ฮะตอนหลวงพ่อทองดังๆหลวงพ่อรวยยังไม่ได้ดังนะเอานี่พูดกันตรงๆนะพูดกันตรงๆนะครับตอนหลวงพ่อทองดังอ่ะหลวงพ่อรวยยังไม่ดัง นะหลวงพ่อรวยยังไม่ดังนะหลวงพ่อทองนะดังแล้ว นะดังตั้งแต่โอ้โหนะชาวต่างประเทศก็เข้ามาเยอะนะแล้วก็มีการทำหนังสือด้วยนะหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงพ่อทอง นะมีแล้วนะครับเหรียญเหลินตอนนั้นดังมากแต่ นะผมบอกว่าแต่นะฮะเพราะว่า ท่านอยู่นะอยู่หลายวัดนะอยู่วัดนู้นอยู่วัดนี้นั้นคนเล่นเนี่ยเล่นวัตถุมงคลเนี่ยนะครับถ้าเอาเล่นในปัจจุบันนะ ถ้าจะเล่นในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นกระแสนะเขาเล่นกระแสก็ต้องเล่นวัตถุมงคลที่อยู่ในปัจจุบันก็คือวัดที่ท่านอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าในอนาคตนะในอนาคต เนี่ยเขาจะเล่นก็เหมือนนะผมจะบอกให้นะเหมือนเกจิรุ่นเก่าๆท่านเห็นไหมล่ะ เวลาที่เขาจะเล่นเนี่ยนะถ้าท่านยังดำรงขันอยู่นะเขาก็จะเล่นวัดปัจจุบันที่ท่านอยู่แต่ถ้าท่านละสังขารไปแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเขาอาจจะไปเล่นวัดที่ท่านเคยอยู่มาก่อนนะ นั่นเนี่ยท่านก็ดูนะครับว่าท่านเล่นพระเนี่ยท่านเก็บอนาคตหรือว่าเก็บอะไรยังไงนะท่านก็ดูนะเพราะว่าเกจิเนี่ย พระอยู่นะตั้งแต่สมัยเก่าๆแล้วฮะท่านจะอยู่หลายวัดเพราะอะไรฮะท่านจะไปพัฒนาวัดนู้นวัดนี้เหมือนหลวงปู่หลิวอะหลวงปู่หลิวนี่สร้างวัดเยอะนะท่านดูหลวงพ่อชำนาญนะหลวงพ่อชำนาญเนี่ยอยู่วัดบางกุดีทองโอ้ท่านดังมากท่านมาอยู่วัดชินวรารามก็ดังนะหลวงพ่อชำนาญ ถามว่าเอ้าแล้วอย่างนี้จะเล่นวัตถุมงคลตอนอยู่วัดบางกุดีทองดีหรืออยู่วัดชินดีถ้าบอกตอนนี้เนี่ย ปัจจุบันก็ต้องเล่นที่อยู่วัดชินสิครับ นะส่วนวัดนะส่วนของวัดเก่าเนี่ยเราเก็บได้ฮะเก็บได้เพราะในอนาคตเดี๋ยวเขาอาจจะเอากลับมานะเพราะว่าพระใหม่จะเป็นอย่างนี้ฮะ นะพระใหม่จะเป็นอย่างนี้เวลาที่เล่นซื้อขายเนี่ยเขาเล่นปัจจุบันเป็นหลัก นะปัจจุบันเป็นหลัก นั้นเนี่ยถามว่าถ้าจะเล่นได้ไหมเล่นได้แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมเคยคุยกับท่านนะเคยคุยกับท่านว่า ปัจจุบันนะเกจิหลายองค์เนี่ยนะครับ นะเป็นเกจิที่มากับกระแสออนไลน์ เกจิที่มากับกระแสออนไลน์ถามว่า บางคนเอามาเปรียบเทียบกันนะ ว่าเกจิที่ขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยอย่างกระแสออนไลน์อย่างกระแส นะ มาแรงที่นะที่ผ่านมา ใช้เวลายาวนานกับออนไลน์อันไหน นะอันไหนมั่นคงกว่ากัน ผมบอกนะครับว่า ถ้ามาเทียบในปัจจุบันท่านเทียบอย่างนั้นไม่ได้ว่าใครมั่นคงกว่ากันนะ ถึงจะอยู่มานานแล้วก็เหอะนะดังในพื้นที่มานานแล้วก็เหอะ กับดังในปัจจุบันซึ่งดังแบบออนไลน์เนี่ย คือถ้าเอากันจริงๆนะพูดกันตรงๆนะ เท่ากันฮะ พูดกันตรงๆนะเท่ากันถึงจะดังมานานกับดังแป๊บเดียวเนี่ย ที่ดังมานาน คนที่เพิ่งมารู้มันก็แป๊บเดียวครับ นะมันก็ไม่ได้เพิ่งไม่ได้มารู้อะไรกันนะฉะนั้นเนี่ยคนที่รับรู้ในปัจจุบันนะรู้กันเยอะเนี่ยผมว่าบางทีเนี่ยรู้แล้วเขาศรัทธาในเวลาอันรวดเร็วมันมีเกิดขึ้นจริง ท่านอย่าไปแยกนะบางคนเนี่ยไปโจมตีนะโจมตีไปเขียนว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพระ ปั่นพระกระแสพระอะไรนะพระบ่มแก๊สบ้างอะไรบ้างคือไม่ฮะ คือจริงๆแล้วนะฮะผมจะบอกให้นะฮะ ท่านนะท่านเก่งอยู่แล้ว แล้วโซเชียลเนี่ยมันช่วยให้นะช่วยให้การกระจายข่าวเร็วยิ่งขึ้นและกว้างมากขึ้นกว่าสมัยเมื่อก่อน เมื่อก่อนเขาใช้แค่นิตยสารใช้แค่สื่อหนังสือพิมพ์ซึ่งใช้เวลานานฝ่า จะถึงผู้คนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้มันรวดเร็วไงนะใช้เวลาแป๊บเดียวถึงผู้คนเลยอย่างผมคุยกับท่านเนี่ย ผมเอาเกจิมาคุยเนี่ยนะท่านรู้ไหมหลายคนรู้จักเยอะเลยนะ บางคนบอกว่าโอ้โหอาจารย์เพิ่งมารู้จักเกจิจากอาจารย์เนี่ยแหละผมบอกว่าผมไม่เคยรู้จักเกจิเลยเคยรู้จักแค่องค์สององค์นะแต่พอมาดูรายการนี้แล้วรู้เยอะมากเลยหลายองค์มาก ใช่ครับแล้วรู้ลึกด้วยเห็นไหมล่ะ ลึกตามผมอ่ะ ผมรู้มายังไงเมื่อ10 ปีที่แล้วท่านก็รู้เดี๋ยวนี้เหมือนผมเลยนะเพราะผมพูดให้ท่านฟังท่านก็รู้เดี๋ยวนี้ไอ้ของ10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วที่ผมรู้มาท่านก็รู้เพราะผมมาเล่าให้ท่านฟังท่านก็รู้เห็นไหม เท่ากับท่านรู้พร้อมผมนะ ท่านรู้พร้อมผมเลย นะครับถึงผมจะรู้มา10 ปีแล้วเนี่ยท่านมารู้วันนี้เท่ากับรู้พร้อมผมเมื่อ10 ปีที่แล้วนั่นแหละ เพราะมันเรื่องเดียวกัน นั้นผมบอกว่า นะ เอาง่ายๆครับใครไม่ศรัทธาไม่ต้องเช่าถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง นี่เลยนะถูกต้องใครไม่ศรัทธาไม่ต้องเช่าใครอยากเล่นเล่นนะฮะยุคนะกลับไปยุคสมัยพ่อขุนรามใครไข้ค้าค้าใครไข้ขายขายยุคสมัยพ่อขุนรามบอกไว้อย่างนั้นนะฮะ เอาจริงๆก็มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ นะเขาบอกเลยฮะใครไข้ค้าค้าใครไข้ขายขายฉะนั้นใครไม่อยากค้าใครไม่อยากขายก็ตัวใครตัวมันนะ ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยท่านเข้ามาเนี่ยวงการพระเนี่ยก็เห็นกันชัดๆนะใครไข้ค้าค้าใครไข้ขายขายใครอยากจะทำอะไรเป็นสิทธิ์ของท่านนะ เป็นสิทธิ์ของท่านนะท่านจะเล่นแล้วมีความรู้เล่นแล้วพลาด นะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจมันก็อยู่ที่ตัวท่านนะผมบอกว่าผมมานั่งคุยให้ท่านฟังเนี่ยท่านก็ได้ข้อมูลนะ เมื่อท่านได้ข้อมูลท่านก็เอาข้อมูลไปสังเคราะห์ วิเคราะห์ ท่านเห็นไหมวันนี้ผมได้ดูคลิปอยู่คลิปหนึ่ง นะผมรู้สึกประทับใจมาก มันมีม้าแข่งกัน4 ตัว นะมีม้าแข่งกัน4 ตัว นะจ็อกกี้นะขี่ม้า4 ตัวปรากฏว่าม้าออกมาจากซอง แล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นพอออกมาจากซองจ็อกกี้ตกม้าฮะ จ็อกกี้ตกม้าแต่ท่านรู้ไหม ม้าวิ่งเข้าที่หนึ่งโดยไม่มีจ็อกกี้ครับ นะม้าถ้าม้าพูดได้ม้าจะบอกว่า มนุษย์ไม่ต้องห่วงที่หนึ่งเราเอามาฝาก เห็นไหมนะม้าวิ่งเข้าที่หนึ่งครับโดยไม่มีจ็อกกี้ เห็นไหมนะครับนั้นผมบอกว่าวงการไหนก็แล้วแต่ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ความตั้งใจมันเกิดขึ้นได้ นะ เราอาจจะเล่นถูกเล่นผิดนะแต่เมื่อเราเข้ามาแล้วเรานะตั้งใจฮะ ตั้งใจหาตั้งใจเล่นด้วยความศรัทธาผมว่าตรงนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นั้นเนี่ยท่านก็มาติดตามฮะ ติดตามรายการผมนะแล้วท่านก็จะได้ข้อมูลตรงนั้น